ไม่เอาโหมดอะไรก็ได้เอาระบบแรงแบบเมื่อก่อนกลับมา ก็ได้ <laughs> ก็ไม่ขออะไรมาก เออจริงนะแบบสอบถาม Dead by อ่ะผมก็พิมพ์เพิ่มบ่อยนะ ไม่ทำ มัน dev เขาไม่เพิ่มให้หรอกถ้าไม่มีคนเรียกร้องอ่ะ สมมุติว่า Dead by มีคนเล่นอยู่สมมติว่า Dead by มีคนเล่นอยู่ 400,000 คนนะต้องมีคนอยากได้โหมดแรงสัก 200,000 คนอ่ะเขาถึงจะเพิ่มให้ นี่มุมมองผมนะผมว่าเขาจะเพิ่มให้คือนั่นแหละ โอ้โหแม่งก็ยังปั่นกันเสร็จเนาะ มาดูกันว่าจะได้ใช้เสาขาวหรือเปล่า ก็ยังมีอยู่ โอ้ my god โอ้ยเฮีย โอ้ยท้อว่ะเฮียไม่เล่นได้ไหมเนี่ย หลุดมาเนี่ยเผลอๆโอ้ กำลังคมเลยว่ากำลังจะได้ใช้เสาขาวไอ้เฮีย โอ้ เนี่ยคุณภาพชีวิต Dead by ก็ประมาณนี้แหละคุณนี่แหละคุณภาพชีวิต Killer ใน Dead by กู มันวนอะไรอ่ะ ไม่ทำไมเพลงไล่ล่าไม่ขึ้นอ่ะ ผมเดินมาครึ่งไม้แล้วนะบอกกูทีว่ากูเดินมาครึ่งไม้แล้วทำไมกูโดนสตันวะ ยังจะตีทันอีกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะโปรปะเนี่ย โปรปะเนี่ยทำไมมันไม่สโลเลยอ่ะ เฮ้ยโปรปะเนี่ยโอ้โหเฮียโปรไม่โปรไม่รู้อะแต่รู้แค่แม่งกูไม่ได้เสาขาวอะ ฮะ ใช้ปิงตีเอาดิ มีคนรอพับไม้ บอกกูทีว่ากูจะได้เสาขาวหรือเปล่า ไอ้เฮียนี่รอ ทุกคนดูมัน ทุกคนดูมัน ไอ้เฮียโคตรเด็กเฮียเลยสัตว์ นี่คือสิ่งที่ killer เจออยู่ทุกวัน ไอ้เฮีย เสาขาวกูไม่ได้ใช้ละ ผมสงสัยเฟิงหมินอยู่นะเฟิงหมินมันดูไม่ค่อย slow อ่ะอันเนี้ย slow อันเนี้ย slow เห็นภาพเลยว่า slow กูเดินมาครึ่งไม้แล้วกูโดนตีได้ยังไงวะบอกกูทีดิไอ้เหี้ย หัวร้อนแล้วไอ้สัตว์ กูเดินมาครึ่งไม้ละบอกกูทีว่ากูโอ้โอ้ ไอ้ศาสตร์ เกมโคตรดีไอ้เหี้ย เสาขาวกูไม่ได้ใช้ไอ้ศาสตร์ มีคนอยู่ข้างหลังผม อ้าวไอ้นี่เป็นของเล่นเหรอ ประตูไหนวะ โอ้แขวนเสาไหนก็ไม่เหมือนกันนะไอ้เหี้ย โอ้ยกูท้อไอ้เหี้ยเอาแต่ละอย่างมาให้กู กูไม่ซ้ำก็ได้กูเด็กดี ไอ้เหี้ยเสาขาวไม่ได้ใช้จริงครบ4โทเค็นเลยเนี่ย <laughs> ผมถึงได้บอกไงว่าหลังๆอ่ะผมพยายามจะเอา perk เกี่ยวกับเน้นฮิวมากกว่าเน้นให้ซื้อเขารักษาช้ามากกว่าผมไม่ค่อย เอา perk เกี่ยวกับ ผมไม่ค่อยเอา perk เกี่ยวกับ เครื่องมาเพราะว่างี้แหละไอ้สัส กูเจอแต่ละอย่างไอ้เหี้ย โอ้ยรู้งี้กูนั่งคุยดีกว่ากูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเจอแต่เหี้ยอะไรเนี่ย กูปวดหัวเลยสัตว์กูเจออะไรแบบนี้ เนิร์ดมือใหม่สุ่มเจอ P400 ทำใจครับ คุณจร ชอบ เชฟ chapter เหรอ chapter ไหนสุด ของปีที่แล้ว เสียงปิ๊งปิ๊งได้ยินเบาๆมันก็เจ็บ ฝันดีครับสวัสดีครับคุณเดอะเด โคตรเด็กเหี้ยเลยอ่ะไอ้เหี้ย